คณะ ทำงานริเริ่มในการจัดทำบุญเมืองลพบุรี ตั้งแต่ครั้งแรกสุดเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนเนี่ยนะครับ ก็ได้เลือกที่จะจัดงานทำบุญเมืองลพบุรีซึ่งจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งเนี่ย ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เพราะฉะนั้นวัดนี้ย่อมต้องมีความหมายแน่ๆผมคิดว่าความหมายที่หนึ่ง ด้วยชื่อคือพระศรีรัตนมหาธาตุ ชื่อนี้แปลว่าเป็นวัดที่สถิตอยู่แห่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ในเมืองลพบุรี วัดแห่งนี้ ตั้งอยู่กลางเมืองโบราณ จากแผนที่ลพบุรีสมัยสามร้อยปีเนี่ย ตั้งอยู่เยื้องกับพระนารายณ์ราชนิเวศโดยมี หน้าพระลานเนี่ยเชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ แรกสุดก็คือวัดนี้เป็นวัดสำคัญสุดของเมืองเป็นที่สถิตอยู่แห่งพระศรีรัตนมหาธาตุ เรื่องที่สอง วัดแห่งนี้ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์เนี่ย มี เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์ ทรงทนุบำรุงมาโดยตลอด การที่เรา ผู้สืบ จากท่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องคิดว่าวัดนี้เป็นวัดสำคัญ เมื่อเป็นวัดร้างไปแล้วพวกเราก็ต้องพยายามทำให้วัดนี้ มีความสำคัญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นวัด ที่ บรรพชนระดับพระมหากษัตริย์นั้นให้ความสนพระทัย มาทนุบำรุงรักษา เอ่ยพระนามก็ได้นะครับเช่น สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเจ้าบรมโกศสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นควรที่คนลพบุรีนั้น ให้ความเอาใจใส่ สืบทอดสืบต่อ ประเด็นที่สาม เรื่องนี้เป็นเกร็ด ปรากฏอยู่ในพงศาวดาร ถ้าใครไม่อ่านก็ไม่รู้แต่เมื่อผมอ่านผมก็รู้ พงศาวดาร กรุงธนบุรีเนี่ย ระบุว่า ครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย มีโหราจารย์หรือโหรหลวงเนี่ย ทักกับท่านว่า อย่าได้เลือก ธนบุรีเป็น เมืองหลวงใหม่เลย เมื่อท่านทำสงครามกู้ชาติสำเร็จ แต่ให้มาเลือก เมืองลพบุรี สาเหตุที่เลือกเมืองลพบุรีนั้นโหราจารย์บอกว่า เป็นที่สถิตอยู่ แห่ง พระมหาธาตุ ซึ่งเป็นสิริมงคล หากเลือกเมืองนี้แล้ว โอกาสที่จะ ได้รับอันตรายมีข้าศึกมาบุกมายึดมามามา มารบเนี่ยก็จะไม่มี ในพงศาวดารระบุว่าพระเจ้าตากสินตรัสว่า เราได้เลือกธนบุรีแล้ว ก็ คงจะต้องเลือกเมืองนี้ต่อแต่เมื่อท่านทักมาอย่างนี้ เราก็จะไป ประทับที่ลพบุรีสักวาระ ให้เป็นเคล็ด ว่าได้มาแล้ว สำหรับประเด็นที่สามเนี่ย ก็จะบอกกับทุกๆท่านว่า ความเป็นสิริมงคลแห่งชาติอยู่ที่เมืองของท่าน อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ปีหนึ่งได้มาแสดง ความกตัญญูถวายสักการะ ทำบุญกัน เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง นี่คือเหตุผลครับขอบพระคุณครับ
มหาบุญแห่งปี ทำบุญเมืองลพบุรี ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หน้าสถานีรถไฟลพบุรี พิธีบวงสรวงเทพารักษ์ บูรพมหากษัตริย์และบรรพชนลพบุรี แห่ผ้าพระบทฝีมือลูกหลาน และนำไปห่มพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นพุทธบูชา สัมโมทนียกถา และบรรยายเรื่องท่านเจ้าคุณอุบาลีจันทร์ โดยพระศรีวรคุณ ทวินวรคุโน เจ้าอาวาสวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร และพันเอกพิเศษประชุมสุขสำราญ แสดงธรรมกลางเมืองเรื่องครั้งท่านเจ้าคุณอุบาลีจันทร์ ถ่ายทอดแก่นคำสอนพระพุทธองค์ โดยพระครูกิติคุณสาธร พระอาจารย์มั่นกิติธโร วัดบรมนิวาส พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่เมืองลพบุรี และผู้เข้าร่วมพิธีเวียนเทียนถวายสักการะพระศรีรัตนมหาธาตุไม่ควรพลาดทำบุญเมืองลพบุรี ครั้งที่ ยี่สิบหก แปด ธันวาคมนี้ ที่ลพบุรี จัดโดยชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี คณะศิษย์หลวงพ่อถมวัดเชิงท่า ชมรมทหารเอกพระนารายณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และภาคีเครือข่าย